สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ช่อง XOLUM ขอนำเสนอรายการ XOLUM Anime Weekly นะครับ โดยรายการนี้จะเป็นรายการที่นำข่าวสารของวงการอนิเมะในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานำมาเล่าสู่ให้ท่านผู้ชมรับฟังกันนะครับ จะมีข่าวอนิเมะเรื่องไหนมีการอัปเดต เรื่องไหนมีข้อมูลใหม่ๆที่น่าสนใจ หยิบยกมาเล่าสู่กันฟัง ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับ ข่าวแรกนะครับ Overlord The Movie ภาคอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ ปล่อยทีเซอร์แรก เตรียมฉายภายในปี 2024 Overlord นะครับ อีกหนึ่งนิยายแนวดาร์กแฟนตาซีต่างโลกยอดนิยม ที่มีการประกาศสร้างภาพยนตร์อนิเมะในชื่อ Overlord Seiō Kokuhen หรือ Overlord The Sacred Kingdom หรือชื่อไทยนะครับ Overlord อาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ ล่าสุดนะครับ ได้มีการปล่อยทีเซอร์ตัวอย่างสั้นๆ ออกมาให้รับชมกันแล้ว โดยในตัวอย่างนี้เราจะได้เห็นยันดาเบลที่มาพร้อมกับเป้าหมายในการทำให้ประเทศแห่งหนึ่งให้กลายเป็นนรก ก็ต้องมาติดตามกันต่อว่าเป้าหมายของเขานั้นจะสำเร็จหรือไม่ สำหรับกำหนดการฉายจะเป็นภายในปี 2024 นี้ แล้วก็ต้องรอดูกันด้วยนะครับว่าจะเข้าไทยหรือไม่ครับ Overlord นะครับเดิมเป็นนิยายแนวดาร์กแฟนตาซีต่างโลกของอาจารย์มารุยามะคุกาเนะ และวาดภาพประกอบโดยโซบิน ที่มีการตีพิมพ์ครั้งแรกบนเว็บไซต์โชซิสกานินาโร่เมื่อปี 2010 และมีการตีพิมพ์ฉบับรวมเล่มโดยเอนเตอร์เบรนปัจจุบันนะครับมี 16 เล่ม นอกจากนี้ยังมีการทำเป็นฉบับมังงะโดยมิยามะฮูกิน ในนิตยสารคอมเอทและมีทั้งหมด 17 เล่มด้วยกัน สำหรับฉบับอนิเมะก็มีทั้งหมด 4 ซีซั่น โดยในภาคใหม่ที่จะถึงนี้จะอยู่ในช่วงเล่มนิยายที่ 12-13 โดยเป็นเรื่องราวของอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกกำลังของจักรพรรดิปีศาจยันดาเบลโจมตี และนั่นก็ทำให้ไออุนสโกต้องทำภารกิจเพื่อกำราบยันดาเบลลงให้ได้ครับ ข่าวต่อไปมังงะโนรากามิเทวดาขาจรอวสานแล้วครับ ออกเล่มจบวันที่ 16 กุมภาพันธ์นี้ เมื่อวันที่ 6 มกราคมที่ผ่านมา ในที่สุด มังงะโนรากามิสเตก็อตหรือโนรากามิเทวดาขาจร ซีรีส์มังงะแนวแอคชั่นเหนือธรรมชาติ ก็ได้อวสานลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รวมทั้งหมด 109 ตอน หลังจากที่ตีพิมพ์ในนิตยสารมันลี่โชเนนแมกกาซีนของโคดันชา มาตั้งแต่ปี 2010 ซึ่งก็เป็นเวลามากกว่า 13 ปีเข้าไปแล้ว และทางโคดันชาก็ได้เผยภาพปกมังงะรวมเล่มที่ 27 ซึ่งเป็นรวมเล่มสุดท้าย และมีกำหนดวางจำหน่ายในวันที่ 13 กุมภาพันธ์นี้ โดยมียาโตะขึ้นปกเลย โดยเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของยาโตะเทวดาตกยากที่ต้องมาทำงานที่ไม่ค่อยมีศักดิ์ศรีหาเงิน เช่น รับจ้างแก้ปัญหาหัวใจให้กับมนุษย์ทั่วไป เพื่อเอาค่าจ้างมาสร้างศาลสถิตให้ตัวเองอยู่ ต่อมาเขาได้บังเอิญพบกับฮิโยริ สาวน้อยที่มีความสามารถในการถอดจิตวิญญาณของตัวเองออกจากร่างได้ ฮิโยริจึงได้ว่าจ้างให้ยาโตะหาทางแก้ปัญหานี้ให้กับเธอ ข่าวต่อไป ดาบพิฆาตอสูร ปาฏิหาริย์แห่งสายสัมพันธ์ สู่การสั่งสอนของเสาหลัก เผยกำหนดวันฉายที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์แล้ว บอกเลยครับงานนี้ใครที่เป็นเหล่าสาวกเรื่องนี้ต้องไม่พลาดด้วยประการทั้งปวง เพราะทางแฟนเพจของเมเจอร์กรุ๊ปได้ออกมาเผยข่าวดีว่า Demon Slayer to the Hashira Training หรือดาบพิฆาตอสูร ปาฏิหาริย์แห่งสายสัมพันธ์ สู่การสั่งสอนของเสาหลัก มีกำหนดฉายแล้วทั่วประเทศ ในวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2024 ที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ ข่าวต่อไปครับผม พี่น้องปริศนาโรงเรียนมหาเวทซีซั่น 3 ปล่อย PV หลักเตรียมฉายเดือนเมษายนนี้อนิเมะมาโฮกะโคโคโนโรเทเซหรือ The Irregular at Magic High School หรือชื่อไทย พี่น้องปริศนาโรงเรียนมหาเวทซีซั่น 3 ล่าสุดทางเว็บไซต์อย่างเป็นทางการ ได้ปล่อยภาพ key visual กับ PV ตัวอย่างหลักออกมาให้รับชมกันแล้ว สำหรับกำหนดการฉายจะเป็นภายในเดือนเมษายน 2024 ที่กำลังจะถึงนี้นี่เอง รอติดตามเรื่องราวบทใหม่ของเทพทัศน์กันได้เลย และนอกจากนี้ทาง Aniplex จึงได้ทำการปล่อยวิดีโอโปรโมตตัวใหม่ออกมา โดยในตอนจบของวิดีโอนั้น ก็มีการเผยว่าตัวอนิเมะจะได้ศิลปินดังอย่างลิซ่ามาร้องเพลงเปิดให้ โดยในปี 2014 ตัวของลิซ่าเองก็เคยร้องเพลงเปิดให้กับอนิเมะเรื่องนี้ในซีซั่นที่ 1 ไปแล้ว ซึ่งก็คือเพลง Rising Hope และเธอนั้นก็จะกลับมาอีกครั้งพร้อมกับเพลงใหม่ของซีซั่นใหม่ ส่วนจะเป็นเพลงอะไรก็ต้องรอติดตามกัน นอกจากนี้ในตอนท้ายของวิดีโอยังมีการบอกไปอีกด้วยว่า จะมีการประกาศเพิ่มเติมในวันที่ 4 มกราคมนี้ ใครที่เป็นแฟนอนิเมะเรื่องนี้ก็รอข่าวสารกันได้เลยนะครับ The Irregular at Magic High School เป็นผลงาน light novel ของสุโตมุซาโตะและวาดภาพประกอบโดยคานะอิชิดะ ที่มีการตีพิมพ์ครั้งแรกบนเว็บไซต์โชเซสกานินาโร่เมื่อปี 2008 ก่อนจะถูกนำไปตีพิมพ์กับทางเดนกิคิบุนโกะของสำนักพิมพ์ ASCII Media Work ในช่วงเดือนกรกฎาคม 2011 และได้รับความนิยมจนมีการทำเป็นฉบับอนิเมะถึง 2 ซีซั่น รวมถึงภาคแยกอีกจำนวนหนึ่งด้วย โดยเรื่องราวของซีซั่น 3 จะเป็นหลังจากที่ทัตสึยะและมิยุกิเลื่อนชั้นเป็นนักเรียนปี 2 และจากผลงานผลการเรียนที่ผ่านมา ทัตสึยะจึงถูกพิจารณาให้เป็นนักเรียนในแผนกวิศวกรรมเวทมนต์ที่เพิ่งจะก่อตั้งขึ้นในปีนี้ และได้รับเลือกให้เป็นรองประธานสภานักเรียน แต่กลายเป็นว่าบรรดาเด็กใหม่กลับไม่ยอมให้เป็นเช่นนั้น แน่นอนว่าพวกเขาทั้งคู่ต้องเจอกับนักเรียนระดับอีลิททั้งหลาย ที่จะทำให้ชีวิตในโรงเรียนนั้นต้องเปลี่ยนไป และนี่คือข่าวสารทั้งหมดในคลิปนี้นะครับของรายการ XOLUM Anime Weekly สัปดาห์นี้ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ มีข่าวสารเรื่องไหนที่ท่านผู้ชมติดตามกันอยู่ไหมเอ่ย ถ้ามีหรือไม่มี มาคอมเมนต์กันในช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ ก่อนจะจากกันไป ผมขอฝากแฟนฟิกสำหรับแฟนอนิเมะและเหล่าผู้ชื่นชอบในอนิเมะเรื่อง Overlord โดยจะเป็นเรื่องราวของ player ส่วนหนึ่งที่ถูกย้ายมายังโลกใหม่ ภายหลังที่เกม Yggdrasil ได้ปิดตัวลงไป ซึ่ง player คนนั้นมีชื่อว่าเฮียวกะ แถมเขาไม่ได้มาเพียงคนเดียว แต่มาพร้อมกับ NPC เผ่าเทพ ที่ความสามารถไม่ต่างไปจาก NPC ของกิลด์ไออุนโกเลยทีเดียว แต่นอกจากนี้เท่านั้นยังไม่พอ พวกเฮียวกะกับเหล่า NPC เผ่าเทพที่ว่ามานี้ ยังเป็นกิลด์ The Holy Spirit แถมกิลด์ที่ว่ามานี้ยังมีอันดับกิลด์สูงถึงอันดับที่ 1 ในเกม Yggdrasil เรื่องราวการปะทะกันระหว่างเฮียวกะกับเหล่า NPC จากกิลด์ The Holy Spirit และไออุนโกพร้อมเหล่า NPC จากกิลด์ไออุนโกจะเป็นอย่างไร แฟนๆต้องลองไปตามอ่านกันได้เลยนะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ในช่อง description เลย เอาละครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ถ้าคุณผู้ชมถูกใจคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง XOLUM กันสักนิดหนึ่งนะครับ และถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ของช่องเรา อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ